สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนิที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์กันอีกนะคะแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีน้องนิก็ต้องมีรถสวยๆมารีวิวให้กันอีกแล้ว แต่ก่อนที่จะไปรีวิวเจ้ารถน้องคันนี้กันนะคะ ฝากที่ตั้งของร้านเราก่อนนะคะ ร้านล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเรียบวารีระหว่างซอย สามสิบ และ สามสิบสอง ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ จะเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อเบอร์น้องนิ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ แปด แปด เก้า ห้า แปด ลูกค้าขาและที่สำคัญฝากกดไลค์กดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อดูรถสวยๆกับล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรา วันนี้น้องนิพามาดูกับคันนี้กันเลยค่ะ เป็น TOYOTA VENTURY สองจุดเจ็ด ตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัว สองพันสิบ ด้านหน้าของเราบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้กระจังหน้าแนวตั้ง รับลมด้านล่างเป็นรับลมสีดำลูกค้าค่ะไฟหน้าแจ่มๆแบบนี้นะคะน้องเป็นตัว สองพันสิบ แต่ไฟหน้ายังใสอยู่เลยลูกค้าค่ะ และที่สำคัญคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วย ลูกค้าคะคันนี้นะไฟกระจกของเราลูกค้าค่ะกระจกเป็นปรับไฟฟ้าแล้วด้วย มาดูด้านในกันว่าสวยกันแค่ไหน ด้านด้านข้างของเราคันนี้นะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าให้แล้วลูกค้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power เกียร์ของเราด้านนี้อ่าเกียร์ของเราคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้านในเป็นหนังสีดำสวยๆแบบนี้คอนโซลกว้างๆแบบนี้นะคะอ่าวิทยุฟังได้ปกติแอร์เย็นคันนี้บอกเลยว่าได้ไปร้องว้าวแน่นอนลูกค้าค่ะเดี๋ยวมาดูด้านที่นั่ง กันบ้างลูกค้าขาที่นั่งของเราคันนี้นะคะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเบาะของเรานะคะ จะเป็นเบาะปรับหมุนหันหน้าคุยกันได้ลูกค้าค่ะเบาะของเราไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้น และพรมของเราก็เป็นพรมกระดุมลูกค้าค่ะไม่มีเสื่อมสภาพใดๆเลยอ่าแอดมินลองซูมเข้าไปค่ะว่าด้านในเราสวยแค่ไหนกว้างแค่ไหนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจมองหาอาชีพอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรับส่งนักเรียน หรือจะทำทัวร์คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเป็นประตูสไลด์ได้สองข้างซ้ายขวาเลยคันนี้นะคะได้สีนะคะเป็นสีขาวลูกค้าขาเป็นสีขาว standard จากโรงงาน ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มอย่างแน่นอนและที่สำคัญคันนี้ลูกค้าคะเราติดฟิล์มให้ใหม่นะคะทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูด้านในข้างหลังกันนะคะ ลูกค้าขาว่าสวยและกว้างแค่ไหนอ่าคันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆคันนี้และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่ไปกันน้อยๆไม่ครบ สิบเอ็ด ที่นั่งเราสามารถพับเบาะวางของได้อีกด้วย ลูกค้าขานี่นะคะ ด้านบนนะคะไม่มีนะคะการขัดไขน็อตใดๆทั้งสิ้นบอกเลยว่าคันนี้ได้เดิมๆจาก standard จากโรงงานเลย ไม่มีการขัดไขใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะพามาดูรถสีรถรอบคันกันนะคะ อ่ารอบคันลูกค้าขาบอกเลยไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นล้อได้เป็นล้อแท้จากโรงงานยางใหม่ๆคุ้มแน่นอนค่ะกับการใช้งานระยะยาวอ่าลูกค้าขา สวยมากๆคันนี้บอกเลยและที่สำคัญลูกค้าค่ะคันนี้นะคะลูกค้าได้ไปในราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทและที่สำคัญผ่อนถูกมากๆค่ะลูกค้าค่ะผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเจ้าน้อง Venturi คันนี้นะคะติดต่อเบอร์น้องนี้ด้านบนได้ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ แปด แปด เก้า ห้า แปด น้องนี้ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ